โอเคครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะนี่อยู่กับผมukeukeกับมิสเตอร์มิสเตอร์โอ อทีตีตีคุงนะครับผม เป็นไร <laughs> นะโอเค <laughs> โอเควันนี้เรามากันสองคนนะครับผมอ่า จริงๆเหมือนเหมือนจะมีบอยด้วยนะแต่บอยอยู่ไหนไม่รู้อะ
อืม บอยบอกไม่เข้าห้องน้ำนี่
กินบิน เออบอยหายไปไหนวะ
อืมหายไปไหนเนี่ย
บอย
<laughs> หาย
ไป เช็คแมงวันที่ไหนเนี่ย
<laughs> เอ้านี่ใครเนี่ย
<laughs> เอา ใครเนี่ยตาถลน
มันมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยผมผมผมนี่เข้าน้ำเสร็จแล้ว
อ๋อ
อ๋อ <laughs>
เอาทำไมตาย
เอา
อ๋ออ๋อ
อ่ะเอ้าเอาทำไมตายอ่ะ
เอออ๋อ
อ๋ออ๋อตาย
เป็นไรอ่ะอืม
เอ้าเอ้า
โอ้ย
โอ้ย
เอ้า
เป็นลมแดด
เป็นไรอ่ะ
เอ้า
เป็นลมแดดอีกเหรอ
เอ้าเอ้าเอ้าเอาเป็นไรอ่ะ
โอ้โอ้เป็นลมอ่ะ
โอ้โห
แล้วทำไมมันมันถึงขึ้นว่าแบบ
ตาย
Q bat Q skeleton อะไรไม่รู้
ก็ฆ่าทุกอย่างไอ้โลกอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ โอเคโอเคฮะวันนี้เรามาอยู่ใน Lucky Block กันนะวันนี้เราจะเปิด Lucky Block เอออันนี้ไม่รู้ไอ้สองคนนี้มันเคยเปิดอย่างแต่พี่ไม่เคยเปิดนะฮะ
เปิดจนเบื่อเนี่ยปาไปทำอย่างอื่นเถอะไม่ต้องเปิดลักกี้บล็อกละอ้าว
ชื่อว่า เอ่อ God Cookie อะไรวะคุกกี้เทพเจ้าเหรอ
คุกกี้พระเจ้า
คุกกี้พระเจ้า พระเจ้าคุกกี้อะไรสักอย่าง
ผมชอบกินคุกกี้มาก
<laughs> ทำไมบอยกากเลยไปดีกว่าอ้า
หน้าตามันก็จะเหมือนคุกกี้อย่างเงี้ยแต่พี่เคยเปิดคุกกี้อันหนึ่งนะแต่ว่าหน้าตาเป็นแบบบ้องเบลน่ารัก
ทำไมมันคุ้นๆพี่เปิด
ๆนี่ผมน่ารัก
มันมีคุกกี้อันหนึ่งอะ
ลักกี้บล็อกขี้หรือเปล่าเหรอ
fortune cookie หรืออะไรสักอย่างน่าใช่
เหรอมีสองอันเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ใช่มีสองอัน
อ๋อ
โอเควันนี้เราเปิดทั้งหมดหกสิบสี่กล่องนะครับแล้วก็นับเพชรนับทองแล้วก็มาสู้กันเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้เนื่องจากว่าเราขี้เกียจทำพื้นหลังมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ
อันนี้เราสร้างแล้วอันนี้เราสร้างแล้วจริง
<laughs> อ๋อสร้างแล้ว
อ๋อสร้างสร้างด้วยการคลิกปุ่ม
ทั้งโลก
start ปุ่มเดียว ปุ่ม create world
ใจ แล้ว
ๆก็หาพื้นที่
โอ้ยแสบตาปรับเช้าทีนี้เข้าตา
โอเคมาเริ่ม
โอ้ย
โอ้ <laughs>
<laughs> โอเค
ดวงดีอ่ะ
มาโอ้ เฮ้ยปอยโดนเรียงเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้ผมไม่ใช่บอยผมคือมนุษย์ล่องหน
นี่ไรอ่ะ
เอ้ยของของพี่ต้องดับไฟด้วยสิเดี๋ยวมันหาย
นี่ไรอ่ะ ไหน
โอ้ มันปาได้พี่
คุกกี้ เฟรมคุกกี้
โอ้ยแหลกแหลกแหลกเรือนี่แหละ
หายตัวก่อน
ปลาได้เหรอ
ใช่ปาได้ใช่ป่าวะบางอันมันกินได้เอาเอาชิบหายของเต็มตัว
มาใส่ มาใส่
โอ้ย
มันแค่ปล่อยไฟนี่
จะตายเนี่ยมันแรงมากอยู่นะ
ไม่แรงจริงไม่ตายหรอก
แรง อะไรคือแรงมากอยู่นะ
ตาย อ๋อ
อะไรคือแรงมากอยู่นะที
เหลือเหลือสองเดือนเอ้ยเหลือสองเดือน
สองเดือน
<laughs>
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
หมายถึงคุกกี้มันแรงมาก
เฮ้ยเขียนคิดฆ่ามันอาหาย
อ้าว บอย
ตัวอะไรอ่ะ
อ้าวหายอยู่ข้างล่างที่หายที่ไหนล่ะ ชุดมันสเตงด้วยอ่ะฆ่ามัน
<laughs>
เออ
ฆ่ามัน
ไม่ได้
เออตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ได้
เอ้ยมันดรอปเกาะได้อ้าว
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ทำไมกูตายเนี่ย
ไหน
แตก
เดี๋ยวเดี๋ยวบอยไปฆ่าเนี่ย
อ๋อ ได้ก่อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จบละ
อ้าว
<laughs>
ตอนแรกกูทีพีนะจะไม่ได้ฆ่านะ
โดนโลกกรอบไปเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยพี่พีไม่ขุดอันนี้อ่ะ
อ้าวผีโอ๊ยโอ๊ย
อะไรคุณอะไร
ทำไมตีผีไม่ได้อ่ะ
ไม่มีอะไรบอย
ตีผีไม่ได้
มันคราฟได้
พูดทำไมมันมีอะไร
โอ๊ย
ไม่ไม่ไม่เราห้ามครับเราห้ามครับ
โอ้เฟี้ยวเลย
ตีผีไม่ได้ โอ๊ย
ถ้ามันเปิดเราไปได้อะไรเลยวะ
มัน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 ไม่อลังการเลยอ่ะ อุ้ย ทำไมกูเจอ
อ้าว <laughs> ไอ้ผีนี่มันตีไม่ได้โอ๊ย
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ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 
โอ้โห มันแรงเองวะ
อะไรอะ โอ๊ยโอ๊ยไม่ได้กางเกงกางเกงกางเกงโอ้
อะไรอ่ะ โอ๊ย
ย
ไม่เกี่ยวนะพี่พี่โดนผีฆ่า
ได้กางเกงอะไรมาไม่รู้อะเมกากอดไซโคคุกกี้อะไรไม่รู้ ได้กางเกงอะไรมาไม่รู้นะ
เอ้ยได้เกงมาแล้วอ่ะอ้าว
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงนะเมื่อกี้ ฮะ
Protection เองเองอ่ะแหลกเรือมากเลยอะบอย
แป๊บนึงเมื่อกี้เมื่อกี้แป๊บนึงเมื่อกี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูทำอะไรไปขอเกมมือหนึ่งเอาไอ้นั่นออกมาแล้วมึง
ทำอะไรหรือ
อะไร มันคืออะไรวะแป๊บนึง
ชื่ออะไร
อะไร
อะไรเลย
แป๊บนึงเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ย
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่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 อันนี้ตอนแรกอะคือเล่นอ่านดีมาแล้วกดคลิกขวาปุ๊บมันก็หายไปแต่พักมันระเบิดใครทำมันระเบิดหรืออะไร
ของขวัญคุกกี้ อ่ะ
โอ้ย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 
โอ๊ยโอ๊ยของขวัญผีมันตีไม่ได้พี่
โอ้ย อีดอกทีโอ้ย
เอา เป็นมากลายเป็นคลิปเฉยแล้ว พี่
ที่มึงปาอะไรใส่กูเนี่ย
เฮ้ยเอาไปสู้พี่
เรา
ก็อดกิฟคุกกี้พี่ของขวัญพระเจ้าจากคุกกี้ โอ๊ย
เออ
ไอ้ผีนี่มันตีไม่ได้อะทุกคน
ทำไมวะ
มันบอกมันเราไม่สามารถตีอะไรพี่ลองตีมันดูดิตีมันไม่ได้ แม่งผีโคตรโกง มันเปิดโปร
ไหนผีไหน
เนี่ยเห็นไหมมันตีไม่ได้บอกแล้ว เอ้ยได้อีกแล้วอ่ะ
โอ
อันนี้ก็จะได้โอ้ยโอ้ย
้ช่วยด้วยแล้วพี่
เดี๋ยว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  ได้อะไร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 
พี่ทำไมมาตามกูวะ
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร อ้าว มันได้อะไรอ่ะไม่เห็นดอกเข้าตัวเลยโอ้ย
ได้กางเกง อันเนี้ย
กางเกงอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
เฮ้ยเหลืออันนี้วะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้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 ทีผิดอันผิดอัน
เอ้ย อันไหนกันแน่วะเนี่ย
มามันตีกู
อันนี้อันนี้
ไหนมันไม่เห็นเข้าตัวเลย อ้าว ไหนอ่ะ
อีกอันหนึ่งของกูอ่ะโยนขึ้นมาดิ
ไหนไม่มี
ที่โยนกางกางเกงอ่ะ
ไม่มี อ๋อข้างหลังข้างหลังของใครเนี่ยสีดุ้งเนี่ยของใครเนี่ย
เออนั่นแหละเอามามา
ของของใครเอาไปไอทีเอาไปไอที
ใช่เหรอ
เอออันเนี้ยของมึงในรู
แล้วผมล่ะ
โอ้
อ้าวอันไหนของผมกันแน่วะเนี่ย อ้าว
กูว่าเออของกูไซโคของมึงอะเวนอมจำได้
ไหนไหนเวนอมอยู่ไหนอ๋อเวนอมที่เป็นหนังเรื่อง
เวนอม เวนอมที่ตัวดำๆมึงแย่งกูเล่นกูไอ้
เออนั่นแหละ ไหนไหนไหนอยู่ตัวพี่เหรอ
เออ
เอ้าไม่เห็นเหรอในรูเมื่อกี้
รู้ไหนวะ
ไหนวะ ตรงที่ตายเมื่อกี้อยู่ไหนอะตรงนี้อะ
เนี่ยก็ดูเนี่ยอ๋อนี่ไงอยู่นี่ มัน protection ไอ้กัน
เดี๋ยวนะ ดาบดาบนี้นะไม่
โอ้ยกูโดนอะไรอีกแล้วไอ้
อ้าว
กางเกงเอ้ยที
อะไร
กูถอดกางเกงออ
อ๋อ
ก
อ๋อกางเกงเวนอมมันได้พิษ โอ้ย
เรื่องนี้บอยจะไม่ยุ่ง เรื่องนี้บอยจะไม่ยุ่ง
เฮ้ยกางเกงไม่โอบีว่ะกางเกงเวนอมมันกูยังแหลกอีเยอะได้อยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยได้เสื้อคุกกี้มาได้เสื้อไฟมา เป็นแค่กันไฟอ่ะจำได้ รู้
บอกเลยว่าเรายังมีนี่อยู่นะของขวัญจากพระเจ้าของคุกกี้และคุกกี้โอ้โหบอย เราต้องให้อันนี้แล้วล่ะติดพิษ
อะไรวะ
ติดพิษ โอ้ย ไอ้คนใส่มันโดนพิษไหมเนี่ยอะ
ที ทีมึงดูตรงกูดิ
เราอยู่คนละที่เลยพี่
ทีทีทีมาดูดิ
อะ
เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยมันจะเจอของดีว่ะ
หิมะ ทำไมเหรอ
เออโดนขังไง
ไอ้ย ทำไมตายอ่ะ
นึกว่าจะมีอะไรตกใส่หัวหิมะตกใส่หัว เทพซ่า
บอยอะไรตีอ่ะเฮ้ยกางเกงไม่มีมันแตกด้วย
พี่พี่ผมสังหารไอทีด้วยมือเปล่าได้ด้วยพี่
ว้า
อะไรเหรอ เออ
พี่พีดูนะแต่ผมสั่งผมสังหารไอทีด้วยมือเปล่าได้
ว้า อ้าเฮ้ยพี่ของจริงว่ะพี่มันตีรอบเดียวตายเลยอ่ะ
คิว
เฮ้ย
<laughs> กูยังไม่ตีมึงเลยมึงตีกูเองเดี๋ยว
พี่ พี่ก็ พี่ก็สหายบวยด้วยมือเปล่านะ
อันนี้เป็นคำสั่งกันเนี่ย
ไอ้กูก็เอ๊ะทำไม
เฮ้ย ยัง
พี่หมวก
โอ้ยใครยิงเนี่ย
เขาใช้หมวกอะไรเมื่อกี้
สเกลตันเองจะใครล่ะ ยิงกูอีกละอี
คลิปนี้จะจบในกี่นาทีเอ่ย
ยังเหลืออีกห้าสิบสามกล่องนะจ๊ะ
เหลืออีกสี่สิบเอ็ด
เฮ้ยได้รองเท้ามาแล้วทุกคน โพชั่นสอง
ได้เสื้อ
รองเท้าโคตรกาก
เออได้เสื้อเมกาวีนอมคุกกี้มา
ชิบหายแล้วเวนอม
พี่แต่พี่พีได้หมวก ถ้าพี่พีได้
เวนอมไม่ติดพิษ
ถ้าพี่พีได้หมวกสีเหลืองนะพี่นะพี่ใส่ปุ๊บมันจะแบบมีไฟฟ้าแบบโดนใส่หัวคน
ทำไมมันคุ้นๆมาบ่อย
แต่กูเคยแกล้งมึงไง
เอ้ย อะไรเนี่ย
เอ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ที่ดูดิเดี๋ยวกูสังหารโชว์เดี๋ยวกูสังหารโชว์
ได้คุกกี้อะไรมา
โอ้ย
ได้กอดดากอนคุกกี้มาคืออะไร
มันมีของไหมอ่ะ
มันไม่มีไม่มีไม่ไม่ได้อะไรเลย
อะอารากี้ชิโอ้
สั่งอะไรทีด้วยมือเปล่าขอดูกัน
ไอ้
ทำไมบอยบินได้อ่ะเฮ้อ
โอ้ยแล้วกูได้น้ำสองโอ้ย ชีวิตมีอะไรดีบ้างไหมเนี่ย โอ้ย ตีกูอีกแล้วอีเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ตีไหนจังวะโอ้
มา
อยู่ๆก็เงียบ
<laughs>
ได้แล้วอ่ะ อ้าว
อ่ะ
ทำไมโดนไฟฟ้าตายล่ะ เฮ้ยได้ชุดคุกกี้ เป็นอ่าคุกกี้จัมป์นะฮะ
เฮ้ย
ใส่แล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ ได้รองเท้าสีเหลืองมา
โอ๊ยโอ๊ยใครใส่อะไรเนี่ยโอ๊ยใครใส่อะไรอ่ะบอยบอยใส่เหรอ โอ๊ยใครใส่อะไรเนี่ยมันมันกลับหมุนกลับด้านเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยใครใส่อะไรเนี่ย
ไม่ได้ใส่ไอ้บอยใส่แล้วแหละ
ไอ้บอย
ผมยังไม่ทำอะไรเลย
อย่าใส่กูเพิ่งเมื่อกี้บอกไม่ได้
เดี๋ยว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 ถอดชุดหมดแล้วถอดชุดหมดละ
โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันกำลังนับถอยหลังสิบวิ
ไม่ใช่ของผมแล้วแหละ
โอ้โอ้
โอ๊ยอีกแล้วอีกแล้วเนี่ยใครใส่เนี่ยอีกแล้วเนี่ยใครเนี่ย
โอ้
กูรู้แล้วกูรู้แล้วอันนี้เพิ่งได้อันนี้มาก็น่าจะ
มึงใส่ใช่ไหม มึงจะใส่ดิโอ๊ย
เอาดิ ว่าได้
โอ้ โอ้ย
ว่าอย่าพิจารณาผม
อ้า ยพี่ตีพี่ตีอ้า
ผม
ไอ้บอย
ผมหายแล้วผมถอดแล้วไม่เกี่ยวกับผมแล้ว
โอ้ยมัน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 สักสามสิบวินะอย่าโอ้ย
สิบวิ
เดี๋ยว
โอ้
กู
ทำไม
โอ้
เวียนหัว
ทำไมครับผมพี่พีพี่พีอย่างเงี้ยแหม
โอ้ยเวียนหัว
โอ้ยเหลือเจ็ดวิ โอ้ยกูจะหลุดพ้นแล้วกูจะหลุดพ้นแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้ย
กูหลุดพ้นแล้วกูหลุดพ้นแล้วกูหลุดแล้ว
แม่งเอ้ยโอ้โหโอ้พี่พีได้บล็อกเลยว่าสิบเก้าเบคสิบเก้าบล็อกอะอะ
อ่ะ <laughs> ทีนี้มันอาจจะไม่ใช่ diamond ก็ได้นะ
ข่าวแล้วได้เบค diamond พี่
ห้ามครับต้องให้มันเป็นออกมาเป็น diamond
ก็เนี่ยมันเป็น diamond block เนี่ยทำไมล่ะ
อ๋อบางทีมันบางอันมันเป็นไอ้นี่ไงเปิดออกมาแล้วมันไม่ใช่อ่ะ
ใช่พี่อันนี้ใช่จริงๆของแท้
เราจะรู้กล่อง lucky block ใครอ่ะ หรือว่ากล่องกู
พี่ที่พี่โดนไฟฟ้าเมื่อกี้ไอไอตอนที่พี่โดนเมื่อกี้มันโดนไฟเผานะของพี่อะรู้ป่ะ
แล้วอันเนี้ยมี lucky block ใครวางอยู่อันหนึ่งอ่ะ ยังไม่ได้เปิดอ่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่ของผม
ไหน
ตรงเนี้ย
อุ้ย ไม่ใช่ของเราแน่นอน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันเนี้ย
ของใครวะ ไม่ใช่ของผมผมไม่ค่อยเปิดแถวนี้
กูเปิดแล้วอ่ะ กูเปิดแล้วอ่ะ
ไฟฟ้าแม่งรัศมีโคตรแรงอ่ะเฮ้ย
พี่มันต้องได้ของดีๆแน่นอนเว้ยพี่
ไหนวะ
เฮ้ยได้ god god dragon cookie มาว่ะ
ได้ไมรินคุกกี้ tail เฮ้ยมีหางด้วยเหรอ
อ้าวมันต้องกินเหรออ๋อค่อยกินแล้วกันเนี่ย
อะไรอะเมลนี่
อุ้ยได้สองอันรวดเลยอ่ะโอ้
นี่มันตายอ่ะ
ทีพี่มีหางด้วยอ่ะ
มันมันไม่ใช่หาอาจจะเป็นขี้ก็ได้
จริงๆมันไม่ใช่หาพี่เป็นขี้เด็ก
มันเขียนว่า tail นะ
อ้าว
แต่มันเหมือนขี้อ่ะ
คุกกี้ tail มันเป็นหาง
เทวเนอร์เหรอ
tail แปลว่าหาง
เทวเนอร์เหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครใส่ชุดหมูกรอกเนี่ยเอ้ย
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
อ้าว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 ไม่โดดสูงอ่ะอ้าว
โอ้ยของกูของกูของกู
อ้าว อ๋อ เออพี่ของที่ผมไปซื้อคือ mega mega god นะพี่ของโหดสุด
เมกากด
เอ้า ของสลับเองเฉย
คือ mega god อะคือของดีสุดไอพวกชุดเกราะ
อ่าฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่กล้ากด อ่าใครทำอะไร
ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีหมวกอมตะอยู่อันนึงอะ
โอ้ยอะไรเนี่
ทำอะไรเนี่ย
ย
อะไร
กูอ้อ
ไอ้ใครใส่เยี่ยเนี่ย โอ้ย spinner เดี๋ยว
ใครใส่อะไรเนี่
หัวหมุน
กูถอดออก
ย
หัวหมุน
แล้วดิใครใส่อะไร spinner ใครถอด
หัวหมุน
spinner ออกดิ
เออหัวหมุนอ่ะเออเออ
spinner โอ้ยกูก็โดนอ่ะโอ้ย โอ้ย
เออหายแล้ว
ดับไฟดับไฟ โอ้ย
อ่า
อะไรเนี่ย
ได้บีบีคุกกี้
บีบีครีม
เอาดิวกัน
โอ้ย หอยเสียบจริงๆไงมึงเนี่ยโอ้ยใครใส่เดี๋ยวนี้ ใครใส่เดี๋ยวนี้ เออเสียงร้อยอีกแล้วเนี่ยเสียงร้อยอีกแล้วเนี่ย
บอย
ฮะผมทำอะไรอ่ะ
เสียงสะท้อน
นี่จะทอน
ผมยังไม่ทำอะไรเลย
โอ้ยกูฆ่าตัวตายก็ได้วะ
คุกกี้ก็อตเฮลเมตคืออะไร
ตอนนี้น้องบอยยืนนิ่งกันนอกจากเสือทอด
<laughs> ไอ้เหี้ย
รู้สึก รู้สึกงงงวย
อย่าดูไฟฟ้าไฟฟ้าแม่งแรงมากสายฟ้าแบบแรงจริงๆเฮ้ยชุดสีแดง
อยากได้ลูกธนูอ่ะ
ข้างหลังมีผีไล่หลังอยู่อะพี่
เออ
บอยมาช่วยแล้ว เออ
ไปได้ธนูเออ
เอ๊ะแป๊บนึงฆ่ามันไม่ได้เหรอวะขอแค่นั้นนะ
ดาบ damage ห้าสิบเลยนะเว้ยเมื่อกี้อ้ายนี่ก็ตีเลยเด็กดอก
ฮาโดเคน
มือ
บอยดาบอะไรมาวะไม่มันมันมองไม่เห็นดาบด้วย
ฮาโดเคน
อ้าว
พี่ดูธนู
ฮาโดเคน
เอ้าพี่พี่ธนูเดียวกับผมเหรอเอาวะน่ะเออ
ใครใส่ก่อยแล้วดิ
ทำไมกูแตก
ฮาโดเคน
ใครไม่ใส่ก่อยแล้วดิ
ใครใส่เนี่ย โอ้ยเสียงใครเสียงใครอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยใครมึงสอดออกก่อนสิไม่ไม่เป็นเสียง โอ้ยมึงสอดออกก่อนสิ
รู้แล้วรู้รู้แล้วรู้แล้วมันเป็นอะไรรู้แล้วรู้แล้ว
แล้วจะสู้ยังไงเนี่ย
บอยเสียงสะท้อนโอย
เอาแล้ว
หายแล้วนี่ เฮ้ย
โอ้ยแล้วมันเลยกูตายก็ได้
ได้ธนูเหมือนที่พีแล้วอ่ะโอ้โห damage อ้าว
พูดมาก
มาละ นี่ผมรู้แล้วมันเกิดจากอะไร
เกิดจากอะไร
ถ้าผมถือธนูนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสักพักก่อน
กูนึกว่าคุยเสียงสะท้อนที่ไหน
โอ้ยบอย
กูว่าแล้วอ่ะ โอเคมันเป็น
อ้า ทำไมพอชาวบ้านมันโดนฟ้าผ่ามากลายเป็นแม่มดอ่ะไอ้พ่อมดวะเพิ่งรู้เนี่ยอ่ะ
จะยิง กูจะยิงกูจะยิงมึงให้โดย
จบแล้วเราน่าจะรู้ว่านะคนพวกเราอะไรนะ
เออ
มีแต่แพ้กับแพ้อย่างเดียวในจังหวะนี้
โคตรเลวอ่ะ
ธนูมันแบบมันโกงมากเลยอะ
โอ้ย
อันนี้เหลือเหลือ lucky block เท่าไหร่
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงสะท้อน
ว้า
ยอมแล้วนะ
พี่ทีมึงมีอะไรอ่ะ มันคืออะไรเหรอ อีดอกทีจุด
มันคือหมวกฟองน้ำพี่เมกาฟองน้ำมันจะทำฟ้าผ่าอย่างรุนแรงกับผู้ที่อยู่ใกล้
เมกาฟองน้ำคืออะไร
มันคือหมวกคุกกี้เมกาก๊อตอะเนี่ย
มันใส่แล้วมันจะทำไฟผ่านะ
โอ้ยกูก็โดนได้คนเลยเนี่ย น่าจะมาต่อกรกับไอ้ที่หมุนหมุนไฟบอยได้อะแต่ว่าถ้ามันเข้ามาใกล้ตัวผมตีแป้งตายได้นะ
จบแล้ว เดี๋ยวกูหาว่าพวกมึงของจะดีเกินไปแล้ว
พี่ยังไม่ได้เมกาสักอันเลยเหรอ จบละ
ได้แล้วแหละมั้งแต่กูแค่ไม่รู้
เฮ้ย
เมกาก็ไซโคเนี่ยเมกโอ้ยใครใส่เฮียอะไรอีกแล้วเนี่ย
ใครใส่แล้ววะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่เอ้ยบอย
ไม่ได้ใส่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 เหมือนกันไม่ได้ใส่เหมือนกัน
มึงนั่นแหละบอย
โอ้ มีมึงอยู่คนเดียวกูติดไปเนี่ย
ถอดแล้ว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 
ชิบหายทำไมหายตัวอ๋อไม่ได้หายตัวมันบั๊ก
เออ มันระเบิด
โอ้ยเรือเต็มตัวเลย
โอ้ยจะตายจริงๆใช่ไหมเนี่ยโอ้สรุปก็ตายอยู่ดีไม่รอดนะ ไฟแม่งแรงมาก บอยตีซอมบี้นี่รอบเดียวตายเปล่าเห็นซอมบี้
แน่นอนมันคือไฟ
มันอยู่หลายรอบไปเนี่ย
ไหนตอนนี้ไหน
อ๋อเอาตายแล้วไม่
อุ้ย
ต้องขอเอาของขอเอาของ
ต้องละ ไม่ต้องละบอยตายละ
เอาของกูโอ้โหเมื่อกี้ชุดกูตกไปในไฟไอ้เหี้ย
ถ้าพี่เปิดแล้วพี่ได้ฟองน้ำแบบเนี้ยเนี่ยที่มันเป็นเหมือนฟองน้ำพี่จะได้ของดีมาก
ชีมันมาอีกแล้ววะตัวเนี้ย
แต่เนี้ยมันก็เป็นฟองน้ำนี่แต่มันมีเพชรตรงกลาง
ไหน ได้ธนูอะ
อะไรบอย พี่จะยิงบอยยังไง อุ้ยอุ้ย
วาย
ว้ายโอ้โห
Burning Obsidian God
แหลกอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นี่ธนูอันเดียวกันนี่หว่า แต่อันนี้รู้สึกจะอ๋อ power ไอ วี อ๋ออันนี้ดีกว่า โอเค
โอเคโอ้ย ไอ้
เออ
แตกหมดเลยทีนี้ โอ้โหแตกหมดตายหมด
เฮ้ย
ไอ้ผีบ้า โอ้โหมันอึดมากเลยอะนี่ธนูมันแรงมากเลยนะไม่ใช่ว่าเบาเลยนะเนี่ย
มันได้ไฟมาเอ้ยอันนี้นูบนูบ
เออไม่ตายทั้งแม่งก็ละ
อันนี้ก็นูบอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยแหลกเรือไอ้ห่าเรือเยอะยิบหายเลยไปแล้วเว้ย
อ้าว อ้าว
โอ้
อ๋อได้ดาบคุกกี้โอ้โห damage ห้าร้อยสาม what the fuck
ไม่มีใครเปิดได้ diamond กันเลยเหรอ
เฮ้ยได้ damage ห้าร้อยสามมา
อ้าวไอ้ตัวนี้มันตีไม่ได้อีกแล้วอ่ะยิงได้ป่าวะ
มันคือตัวมันคือนี่ตัวอะไรตัวอะไร
ยิงก็ไม่ได้อ่ะซอมบี้อ่ะ
เอ อ
มันมันมากวนอ่ะ
ได้อะไรเอ่ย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 ได้คุกกี้
อ้าว คุกกี้ drop จากท้องฟ้าอ๋อ โอ้ย
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
เออเฮิม
แสดงว่าน้ำตาเนี่ยมันทำให้เราเดินช้านะ เราก็กินไฟนะครับ
เรามาขึ้นมาเปิดขบวนดีกว่า
โอเคสโลเน็ต
อุ้ยโอเคอย่ามายุ่งกับโอเค
<laughs>
โอเคอย่ามายุ่งกับโอเค what the fuck
ตอนนี้เหลือกี่กล่องละเออจะถามเหมือนกัน
เหลือกี่กล่องอะ
เหลือห้ากล่อง
เออห้ากล่องเหมือนกันโอ้โห
เหลือสาม ทำไมกูน้อยสุดวะ
โอเคสี่กล่องสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน
เอ้า เอ้า หมดแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นดาบเดิมนะ อ่าใช่ดาบเดิม
นี่อะไรอ่ะชุดอะไรอ่ะคุกกี้คุกกี้ดูมเฮลเมตเหรอ
เฮ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าฟองน้ำแม่งเสียดายมาก โอ้โหได้เป็นกางเกงอันนี้มา
อะไรเอ่ย
ก้าก็อดเวนอมมีแล้วเนี่ย
อะไรเอ่ย
อีเวนอมเนี่ยเอออันเดิม โอเคสองกล่องสุดท้ายละอุ้ย
เวนอม เวนอมตัวอะไร
มามา
emerald แปดอัน ชนะแน่นอนอย่างนี้
ไว้ที่ชนะแล้วแหละนะเพชรอ่ะ
หุยดาบ damage นะร้อยอู้
ผมไม่มีเพชร
พี่ก็ได้
อ้าว
ตู้ไม่ได้
แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
โอเคพี่เปิดหมดแล้ว
โอเคหมดแล้วเหมือนกัน
หมดแล้วเหมือนกัน
นะพี่นับโชว์ไม่ต้องโชว์ครับไม่มีครับ
มีมี diamond block สิบเก้าอันแล้วก็ emerald แปดอันจ้า
ไม่มีไม่มีเหมือนกันไม่มีอะไรเลย
อ้าว เออเออเออพี่พีหลัง เนี่ยมันเป็นดาบคุกกี้อะเสียมตีรอบเดียวแล้วมันพังอะไม่กล้าตีอะเนี่ยดาบเล็กๆเนี่ยอันตรายมากเลย
ลองตีดูก็ได้ลองตีดูก็ได้
มา โอเคเดี๋ยวทุกคนเตรียมของให้เรียบร้อยนะสรุปคือไอ้ที่ชนะนับเพชรนับทองโดยที่ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
นี่นะครับโอ้ยเปย์หน่อยโอ้รวยเกินรวยเกินโอ้รวยเกิน พร้อมแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังกินของก่อน โอเคกินแล้วอุ้ยบินได้ บีบีคุกกี้คืออะไรวะอ๋อไม่รู้
เอายังอ่ะ
โอเค
เอาละเข้ามา
สามสองหนึ่งเริ่ม
เริ่มได้อ้าวเอายัง พี่มันมีคนหายตัว
หายหายตัววะ
เฮ้ย บอยหายตัวเหรอ
เออ
ไอ้ผมไม่หายผมไม่หายตัวผมไม่หายตัว
เอาไปกิน โดนไหมอ้าว
ไม่โดน
โอ้โห เอาบีบีครีมไปกินเองไม่โดนไม่โดนชิบอ่ะจะเอาไงปลาอะไรมาปินได้เอ้ยกูเกือบโดนเมื่อกี้
โอ้โหไอ้นั่น ไอ้ระโบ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 
ไอ้
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อุ้ยแม่งดอกเพชรด้วยอ่ะ เอ้ยปิดฝนก่อน ปิดฝนไปสู้ไป
โอ้ยมันติดติดสถานะมึนหัวใครวะเนี่ยโอ้
โอ้ย
เรียบร้อยโดนไปหนึ่งจึ๊ก
แต่ว่า
โอ้ยอะไรเนี่ย
ตายตาย
เฮ้ยใครตายยังใครตายยัง
ตายตาย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ตาย ตายดิบ้า
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
หัวกูหัวกู
โอ้ยกูไม่ดูใครเอาใครเนี่ย
โอ้ยชนกัน
โอ้ย
เย้ตายแล้วเว้ย
เฮียอะไรเนี่ย
โอ้มันติดสถานะมึนหัว มึนหัว
จุจีไม่โกงอ่ะ
แป๊บนึง
ไม่ไหวแล้วไอ้มันอยู่ไหนกันเนี่ย
ตรงนั้นแหละสองตัว
เอาจริงมันตีไม่เข้าเลยทีรู้ป่ะ
ไม่มียังตายเลยเนี่ย
มาถึงก็ทำให้ตายได้
มันพวกมึงโกงกันจังวะ
ไม่กูมันฆ่าผมได้แต่ไม่ตายฆ่าผม ก็ต้องปัดให้มันพูดไม่ยอมเขาไม่ยอมแพ้อะไรที่ชนะแล้ว มันไม่ลดสักหัวใจเลยนะทีรู้ป่ะ
จะรู้ได้ไงอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้
ขอไป อันนี้ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยนะดิบอก แค่แค่ไม่ลดเลย
อ้าย <laughs> ไม่ตายอ่ะ
แค่พูดว่ายอมแพ้เวทีกูก็ชนะแล้ว
เอาไงดีอ่ะ
ไหนจีอยู่ไหน
จะถอดชุดเกราะไหม
ไม่ถอด
<laughs> ไม่ถอดจะได้ยังไง
แล้วบอยไม่ฆ่าทีอ่ะ
ก็มันก็มันผมฆ่าไปได้สลับมันสลับไปเช่นรัวๆๆเลยแล้วมันก็ฆ่าผมไปได้เช่นกัน
งั้นเราถอดไหมให้พี่พีบอกว่าจะถอดอะไรก็ได้ให้พี่พีโหวตเอาไหม
อ่ะเอาดิมา
อ่ะ
ถอดหมวก
<laughs> พวกกูที่ฝ่ายแล้วอ่ะถอดแล้วมา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหาของกันมา
อันนี้เสียงเกมมาดังไปเนี่ยโอเค
มา
มาพร้อมแล้วนะ
พร้อมละ
อ่ะ
อ้าว
ยังไม่ทำอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
กู กูคือคือก็จะไปว่าเมื่อกี้คือโดนไฟฟ้าเตะแล้วไฟมันติดใช่ไหมที่ไม่ถอดผมไฟมันรู้ลามเตะแล้วก็ตาย
แล้วไฟคือไฟกูรู้เปล่า
เอาเหรอ
สรุปสรุปไอที
แม่งโดนไฟเผาตายที่ไหน โอ้โห
โอเคครับวันนี้นะฮะ ไอทีก็จะชนะนับเพชรนับทองไปนะส่วนอ่า ต่อสู้นะบอยชนะนะครับ
ชนะแบบงงๆอ่ะเอ้าอะไรทำอะไรวะ
ถอดปุ๊บตายปั๊บ
พี่หาย โอ้ยโอ้โห
เนี่ยเห็นปะพอเขาใกล้มึงมึงก็ตายเลย
โคตรแรงอ่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ลากันไปผมชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
บายไปเจอคลิปหน้าปี
บ๊ายบาย